สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านแขกผู้มีเกียรติและพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รอบสื่อมวลชนกับการเปิดตัวภาพยนตร์เรื่อง
รักหนู
หนูไหม
ไหม อาจจะเป็นอีกหนึ่งคำที่อยากจะบอกรัก บางทีอยากหันไปบอกรักคนข้างๆว่ารักหนูไหมมากเลยอะค่ะ
กำลังงงครับว่าจริงๆแล้วคำว่ารักหนูไหมเนี่ยเป็นชื่อหนังหรือว่าเราต้องการจะถามใครสักคนนะ
ค่ะ นะวันนี้เราจะมาขยายความแล้วค่ะ มีหลาย ๆ ท่านทั่วประเทศไปจนถึงพี่น้องทุกท่าน พี่น้องสื่อมวลชนรวมไปถึงแฟนคลับทุกท่านก็คงจะอยากรู้แล้วค่ะว่า วันนี้ทำไมเซิร์ฟโปรดักชั่นมาถึงที่นี่ และจะมาบอกคำว่ารักหนูไหมแบบไหนอย่างไร วันนี้คุณบอลเดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ผมบอลธนทรัพย์อุ่นสวงครับ
และดิฉันปอริวัสหลังคาแดงสวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับเราจะได้พูดคุยกันครับว่าแต่ละคนนั้น รับบทบาทเป็นอะไรในภาพยนตร์เรื่องนี้กันบ้างนะครับโอ้โห
เชิญค่ะ
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
โอเคค่ะ ไม่เป็นไรค่ะฝากดิฉันได้นะคะ โอ้โหตอนนี้พี่น้องทุกท่านยืนอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะเชิญค่ะ
เชิญครับเชิญครับเชิญนักแสดงของเราด้านหน้าก่อนเลยครับเชิญครับ เชิญนักแสดงด้านหน้าก่อนเลยนะครับอ่ะเมื่อขึ้นมาแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราให้แต่ละคนแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าไหมว่า ชื่ออะไรแล้วก็รับบทเป็นอะไรกันบ้างในภาพยนตร์เรื่องรักหนูไหมนะครับ
ค่ะ
เราจะเริ่มต้นจากผู้กำกับสุดหล่อของเราก่อนดีกว่าพี่ปอ
ค่ะ ได้ค่ะ อยู่ข้างๆดิฉันแล้วค่ะคุณบอลคะผู้กำกับสุดหล่อนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นพูดภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษคะ
ไทยครับได้ครับ
อ๋อไทยนะคะ เดี๋ยวแนะนำตัวกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมโน่นะครับภูวเนศสีชมพูครับกำกับแล้วก็เขียนบทครับ
เน่
ปรบมือให้ผู้กำกับของเราหน่อยครับ
ต่อมาเลยค่ะ
โน่นะครับ ถัดไปเลยครับ
สวัสดีครับผมตาต้าครับชาติชายชินศรีนะครับ รับบทเป็นกิวครับ
กิว
กิว
เดี๋ยวกิวจะมาดูกันว่าเป็นอย่างไร ต่อค่ะ
ค่ะ กุ้งกิ้งค่ะ ปฏิมาฉ่อฟ้าค่ะ รับบทเป็นพลอยค่ะ
รอยอุ้ยดูยิ้มหวานใช่ไหมคะ
นางเอกของเรา
ค่ะ
ต่อเลยครับ
ท่านต่อมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยีนคนยาริยสารนะคะรับบทเป็นไอรินค่ะ
ไอรินนะคะ ฮัลโหลอยู่ไหนคะ
ฮัลโหล
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ผมดงเด้งณัฐวุฒิแสนบุตรครับ รับบทเป็นออกซ่าครับผม
ออกซ่า
ออกซ่า เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหนึ่งอีกหนึ่งค่ะเดี๋ยวคุณค่ะคุณค่ะ
กำลังครับกำลังครับกำลังครับให้เวลาเขาหน่อยครับ เขาเพิ่งใส่กางเกงเสร็จเมื่อกี้เลยครับ
เออ
มาแล้วครับ
กิวกิวกิวอันนี้คือการเปิดตัวอันแบบอีกสักฉากหนึ่งเลยใช่ไหมคะเนี่ยโอ้
ใช่ครับผมได้ซีนมากเลยอ่ะ คุณได้ซีนมาก
คุณได้ซีนตัวนี้เลยค่ะ
อ่ะคุณคือใครแนะนำตัวหน่อย
ครับพอดีขี่อยู่เลย
เดี๋ยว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 นี่รอบสื่อมวลชนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไหม เรามาถึงยุคที่รอบสื่อแล้วพูดเรื่องขี้มันเป็นยังไง
ไม่ไม่ได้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 
ครับผม
ไม่ไม่ปวดตอนนี้ โอเค
ต้องเตทิติศรีนนท์ครับรับบทเป็นจอนครับผม
ค่ะ โอเค
จอนนะครับชื่อจริงๆเต็มๆคือ จอน
จอนจอน
จอนจัด
จอนจัดว้ายไม่ใช่ค่ะคุณ
จอนสันครับจอนสัน
นะคะโอเค มาถึงแล้วทุกท่านพร้อมแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตนั่งพูดคุยกันดีกว่านะคะ
เอาอ่ะเชิญทุกท่านนั่งพูดคุยกันถึงภาพยนตร์เรื่องนี้กันหน่อยฮะมามามา
เชิญค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ก็หนังเรื่องนี้นะครับผมจะเล่าถึงผู้ชายสามคนที่เป็นเพื่อนสนิทกันมาก มี character ที่ต่างกันมาก
ค่ะ
หนึ่งคนเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้ฮะเจ้าชู้มากๆเอออะไรตัดสินใจแต่เอาแต่ตัวเองเป็นหลักไม่แคร์ว่าคนรอบข้างหรือใครจะคิดยังไง เราจะเอาแต่ทัศนคติของตัวเองเนี่ยเป็นที่ตั้ง
ค่ะ อื
คนที่สองก็คืออ่าออฟนะครับ
ม อ่ะเดี๋ยวออฟยกมือหน่อยโอเคค่ะ
เอาเป็นจอนจอนจอนก่อนแล้วกันครับเอาจอนก่อน
เอาจอนเอาจอนเอาตกลงว่าออฟหรือจอน
อาจอนก่อนครับ
โอเค
เขาคือผู้กำกับ
จอห์นก็จะเป็นอ่ามาดผู้ชายที่ตรงข้ามกันกับกิวเลยครับ
ค่ะ
ใช่ครับเป็นผู้ชายที่อบอุ่นฮะสามารถแบบรับฟังทัศนคติของคนอื่น แล้วก็วิธีคิดของเขาจะเป็นคิดบวกมากกว่าใช่ครับ
อืม
ส่วน
ออฟ
ออฟครับ
ค่ะ
ออฟก็จะเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เป็น feel ว่าเพื่อนเอาอะไรเราเอาตามใช่ครับประมาณว่าถ้าเพื่อนพาไปไม่ดี
ค่ะ
เราก็ไปไม่ดีเลย ถ้าเพื่อนพาไปดีเราก็ไปดีเลยเป็นผู้ชายอะไรก็ได้
สถานะผู้ตาม สถานะผู้ตาม
อืม
ใช่ใช่สถานะเป็นผู้ตามมากกว่า
เออ ถามหน่อยเอ่อภาพยนตร์เรื่องนี้จริง
ค่ะ
ๆ แล้วเขาบอกว่านี่คือภาพยนตร์นอกจักรวาลของไทบ้าน
ค่ะ
ครับ
เราเองอ่าอธิบายเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ว่าเกี่ยวกับคำว่านอกจักรวาลของเราหน่อยครับ
ครับผมคำว่านอกจักรวาลไทบ้านเดอะซีรีส์คือหนังที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเส้นเรื่องของไทบ้าน
ค่ะ
เพราะว่าจริง ๆ แล้วคุณผู้ชมเราจะคุ้นหน้าคุ้นตานักแสดงเนี่ย
ใช่ครับ
คือไทยบ้านเลย
นักแสดงชายสามคนเนี่ยโอ้โห
ค่ะ
คือภาพจำของเขาเลยนะคือไทบ้านเดอะซีรีส์เพราะฉะนั้นแล้วนี่คืออีกหนึ่งหมัดเด็ดของทางเซิร์ฟโปรดักชันกับภาพยนตร์เรื่องนี้เลยก็ว่าได้
ใช่ ใช่
ครับ
เราอยากให้ลืม
ไม่
คำว่าคำว่าไทยบ้าน
เออ
หลักๆคือความยากง่ายคือว่าด้วยด้วยด้วยคำว่าหนังนอกจักรวาลไทบ้านเดอะซีรีส์เราก็ต้องยอมรับก่อนว่า target group เราส่วนมาก
อืม
เขาต้องการที่จะเสพหนังที่เป็นจักรวาลไทบ้าน
ค่ะ
ครับ
ใช่ครับ แล้วก็เราก็ยังปฏิเสธไม่ได้เหมือนเดิมว่าดงเด้งคือตัวมัสคอตของไทบ้าน
เออเออ
คือทุกคนจะเห็นแล้วก็จะบอกว่าเนี่ยจ่ารอด
อ๋อ
นี่
นี่จ่ารอดนี่พระเซียงนี่ครับ
พี่ถามหน่อยแล้วยากไหมกว่าการที่เราจะทำภาพดงเด้งที่คนชินว่านี่คือจ่ารอดให้มาเป็นในบทนี้อะครับ
ค่ะ
เราไม่สามารถลบได้ครับ เราทำได้แค่การตั้งคำถามครับเหมือนแบบเฮ้ยทำไมคุณคุณจังจ่ารอดปะวะเฮ้ยทำไมทำทรงผมแบบนี้
ค่ะ
อ่าทำไมแต่งตัวแบบนี้ เอาเขาเล่นหนังเรื่องใหม่เหรอ
เออ อ๋
อืม
อะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ
อ
จะเป็นจะเป็นประมาณนั้นมากกว่า
ค่ะทีนี้
งั้น งั้นเรามาถามนักแสดงไหมพี่ปอว่า
นักแสดง
แต่ละคนเนี่ยบทบาทที่ได้รับเป็นยังไงบ้างกับภาพยนตร์เรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ เริ่มจาก
เริ่มต้นที่ใคร
ให้ Lady First ก่อนนะ เดี๋ยวเมื่อสักครู่นี้สามท่านแล้วล่ะ คือคุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้วแต่ว่าทางด้านของนางเอกค่ะคุณบอล
เออ อืม
นางเอกทุกท่านคงจะเห็นแล้วใช่ไหมคะ ยิ้มหวานๆแบบนี้
น่ารักมาก
การเลือกนางเอกค่ะผู้กำกับขาพี่โน่เลือกคัดมาจาก จริง ๆเขาไม่ได้เคยเล่นหนังมาก่อนเลย
ไม่ไม่เคยครับ ไม่เคยเล่นเลยเป็นนักแสดงหน้าใหม่ครับ
ค่ะคัดมาจาก แรงบันดาลใจในการคัดสาวน้อยคนนี้
อ่าคอนเซปต์คือรอยยิ้มเพียงแค่ครั้งเดียวของเขาต้องทำให้เราสามารถให้อภัยเขาได้ทุกอย่าง
เย้
โอ้โห ส่วนตัวปะเนี่ย
เนี่ยส่วนตัวส่วนตัวอันนี้ก็คือแรงบันดาลใจ
เออส่วนตัว
โดยรวมดีกว่าครับ
ต่อมา
คิดว่าคนอื่นก็ต้องมองแบบเรา
อ๋อ
ถูกไหมเออ อันมาที่นางเอกของเราหน่อย บทบาทที่ได้รับเป็นยังไงบ้างครับ ในภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็สำหรับมือใหม่ก็ยากค่ะเพราะว่ามาถึงปุ๊บก็คือเป็นสาวที่ขายบริการเลยแล้ว
ค่ะ
โอ๊ย
เฮ้ย
ยังต้องตั้งครรภ์อีกก็
โอ้โห
ตั้งครรภ์ด้วย
ยากค่ะ
อืม
คุณหายใจถี่เกินไป
อ่าไม่ใช่สาวบริการ ขายบริการแล้วก็
อ่า
ใช่ค่ะ
มีบทตั้งครรภ์
ตั้งครรภ์
ยากมากเลย
ยากค่ะเพราะว่าเราก็ไม่เคยใช่ไหมคะแล้วพี่โน่ก็บอกว่าให้ไปทำการบ้านมาว่าคนตั้งครรภ์เนี่ยเขามีท่าทางยังไง
ค่ะ
เออ
เขาเวลาเขาเจ็บท้องจะคลอดเนี่ยคือต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าทำการบ้านเยอะเนาะแต่แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ถามไม่ได้เลย
จึงทำกันมันเยอะ
การบ้านเรื่องท้องว่ายากแล้ว ทราบมาว่าคุณต้องทำการบ้านในการมาเจอผู้ชายสามคนเนี้ย
นี่
เล่าเล่าหน่อยว่าการมาเจอผู้ชายสามคนนี้
เป็นยังไงบ้าง
ในการเล่นหนังครั้งแรกของคุณเป็นยังไงบ้าง
ก็พี่ๆเขาน่ารักค่ะเป็นกันเองแบบว่า
เออ เขาจ่ายเท่าไหร่ให้พูด
ยังยังยังเป็นรายตัวเลยอะเชิญ
ก็พี่เขาน่ารักค่ะคือเหมือนพี่เขามีประสบการณ์มาแล้วก็มาสอนหนูก็ทำให้หนูทำงานง่ายขึ้นค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบโดนใช้
ค่ะ
เฮ้ย
เพราะว่าเป็นน้องใหม่
ใครใครใช้บ่อยสุด
ใครชี้เลยว้ายทำไมเป็นคนแบบนี้
ก็ให้ให้ให้ลองไปดูว่าเอ้ยเอ้ยตรงนั้นนะคือร้านกับข้าวนะลองไปซื้อมาหน่อยสิ
อ๋อ ลอง test test ว่างั้นเถอะ
เออ มัน จะเป็นยังไงครับผมแค่นั้น
เนียนแหละเนียนแหละนะฮะก็เป็นการรับน้องของเขา
อื ม ตัด ค่ะ การรับน้อง
นะฮะ อ่ะมาถึงอีกหนึ่งคนหน่อยครับ บทบาทที่ได้รับในภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นไงบ้างครับ
ค่ะก็นะคะตอนแรกที่ได้รับก็ดราม่าค่ะ
ดราม่าเลย
ดราม่าหนักมากค่ะ
อืม เป็นรับบทเป็นในรูปแบบของสไตล์ของคุณ character ของคุณคือ
เอาการมีแฟนค่ะ
มีแฟน
มีแฟนแล้วแฟนนอกใจ
เฮ้ย ได้
เออ
ค่ะ
ได้ได้
คือ
แล้วเป็นยังไง
แฟนคุณคือใครอ่ะ
นั่นน่ะสิคะ
เดี๋ยวลองดูลองดูใน
ต้องต้องไปรอดูเนาะ
รอดูในภาพยนตร์
มันชั่วจริง ๆเลยอยู่
อะ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าอยู่ใกล้จะถีบให้เลย
โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นคุณบอลใจเย็น เออ อันนั้นคือสไตล์ของผู้หญิงที่โดนผู้ชายแบบนอกใจ นี่คือเป็นสไตล์ตัวละครที่ชื่อว่า
เออ
ไอรินค่ะ
ไอรินนะคะ
ไอริน
นี่คือไอริน
สองสาวเราไปแล้ว
ค่ะ
มาพูดถึงสามหนุ่มของเราที่เราคุ้นหน้ากันอย่างดี
ค่ะ ค่ะ
ถึงบทบาทที่เขาได้รับในเรื่องนี้หน่อย เริ่มต้นที่คนที่ใช้
ออฟเลยค่ะ
เอาใครเอาคนที่ใช้นางเอกบ่อยไหม
ออฟเลยออฟเลย ค่ะ
ใครก่อน
ออฟค่ะ
ออฟอะออฟ
อะออฟอะ
ผมอีกแล้วเหรอ
เออ
ครับ
เป็นจังไหนบทบาทที่ได้รับในเรื่องนี้
บทบาทเป็นบักออบครับก็เป็นบทบาทที่ว่ามันต่างจากบทจารอด
อืม
ค่ะ
มากถึงมากที่สุด เพราะว่าบทจารอดในไทบ้านนี่มันมันสิเป็นคนง่ายๆ
เออ
ค่ะ
ใส่เสื้อผ้าอย่างง่ายๆ
เออ
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องบักออบรักหนูไหมเนี่ยโคตรเยอะ
กดเยอะพี่พี่ costume มีเยอะด้วย
เบิ่งแล้วจักสอยจักแหวนกันละอยู่นี่ล่ะ
พวกน่ะ
โอ้
เบิ่งเอารถผู้เจ้า
ต้องติดตามแล้วค่ะเห็นบอกเห็นหน้าติดตามว่าเปลี่ยนจากจ่ารอดกลายเป็นไอ้ออฟในหนังเรื่องนี้
แมนครับ แมนครับออฟซ่า
ออฟซ่า
ออก เอ่อถามหน่อยว่ายากไหมในการที่จะทำให้คน แบบว่าเห็นว่าเราพลิก character จริง ๆ เพราะว่าคนจำภาพจ่ารอดนะ
ค่ะ
มันถามว่ายากบ่มันก็ถึงยากยากมาก ๆ เลยล่ะ เพราะว่าคนมันจำแล้วเนาะว่าไอ้รอดจังซี่
เออ แมน
แม่นครับแล้วแต่ว่าเราสร้างความแตกต่างที่เหมือนกัน
ครับ
ครับผมแตกต่างที่เหมือนกันก็คือ มันอยู่คนละเรื่องคนละจักรวาล
ค่ะ
แตกต่างเนาะอยู่คนละแต่ว่ามันเหมือนกันก็คือใส่ผมเป็นตัวแทน
อ
เออ
ครับ
ืม
ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ผลงานการแสดงของศิลปินไปด้วยนะครับเอาไปที่คนต่อไปหน่อย
จ้ะ ค่ะ ไปที่คนต่อไปนั่นก็คือเอ่อนู่นเลยค่ะ
ต่อต่อ
เออ คนต่อไปเลยค่ะ
เป็นจังไหนแน่บักหลาบทบาทที่ได้รับในเรื่องนี้
ก็ ขี่มาทั้งสุดครับ
สุดไหม สุดไหม
สุดสุดครับสุด
ไม่หมายถึงเมื่อกี้สุดหรือยัง
ยังหนังหนังพูดเรื่องหนังพูดเรื่องหนัง
ที่วิ่งมาเมื่อกี้น่ะสุดหรือยัง
อ่า
สุดสุดสุดครับ
รับบทเป็นชื่อในภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อว่า
จอนครับ
จอห์น
จอน
เป็นยังไงจอนจอนเป็นคนจังไหนแน่
จอนก็ก็เป็นคนอบอุ่นครับค่อนค่อนข้างเห็นอ่าเข้าใจความรู้สึกของคนอื่น
ค่ะ
เข้าใจคนอื่นอ่าแทนที่แบบจะขัดกับตัวเองบ้างแต่ก็
เออ
ก็เห็นเห็นด้วยกับคนอื่นบ้างอย่างเงี้ยให้เกียรติคนอื่นประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
เป็นสไตล์นั้นเลย เป็นผู้ชายแลดูอบอุ่น
ใช่ครับ
เหมือนในรูปแอบเห็นแบบพลิก character เลยด้านหลังนะคะแต่ต้องติดตามว่าเป็นยังไงจากผมยาวกลายเป็นสั้นเป็นแบบไหนอย่างไรอยากติดตาม
ใช่ครับ ใช่ คือเพิ่มเพิ่มน้ำหนักด้วยนะครับ เพิ่มน้ำหนักด้วย
อ๋อเหรอ
ใช่
คือบอลน่ะ บอลน่ะต้องถามถือว่า คือเขาใส่วิกเหรอ
ค่ะ
คือพลิกภาพอย่างแรกคือ เราจะไม่เห็นต้องเตในภาพนี้อย่างแน่นอน
ค่ะ ใช่
ไม่ใช่ครับ อันนี้ลำเพลินพงศกรครับ
ว้ายไม่ใช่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 นั่นนั่น
ไม่ใช่เขาครับ
ใช่ครับ
นั่นนั่นคือเขาจอนนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วก็เพิ่มน้ำหนักประมาณสิบโล
โอ้ย
ครับ
อันนี้ลงยังเนี่ย
ยังไม่ลง
แล้วคิดว่าจะลงไหม
ยากอยู่ครับ
โอเค นี่คือจอนจอนผู้ชายอบอุ่นนั่นเองนะ
ครับ
เออ
คะไปกันต่ออันนี้คืออยากจะอยากจะรู้แล้วค่ะคุณบอลและไปกันต่อกับทางด้านของอ่าผู้กำกับเลยค่ะ
ครับผม ครับผม
ครับผมเหรอครับ
อ๋อลืมค่ะ
ผมนะครับ ผมนะครับโอ้ยชอบ
ผู้ชายคนนี้ character ของคุณ
character ของผมเป็น
ค่ะ
character ที่ผมประทับใจมากปาก
ปากเหม็น เป็นคนเป็นคนปากเหม็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าทีมทีมงานครับ
ชอบพูดหยอก
ถ้าเกิดพูดเสร็จแล้วเอาไม้ตัวนี้ไปเก็บนะกินกระเทียมอยู่
โอ้ยสกัดดาวรุ่งค่ะ
ชอบพูดหยอกตลอดเลย
อ่า
เป็นคนชอบกินกระเทียมครับ
เอาดมดมหัวไม้เล่นสิดมหนึ่งสองสามสูดเข้าไปลึก
โอ้ยพี่โคตรเหม็นเลยว่ะพอใจหรือยัง
เออพอใจพอใจพอใจ
พอใจแล้วหรือยัง
คนนี้ไม่รู้หรอกว่าใครเป็นผู้ดำเนินเรื่อง แต่อีกหนึ่งคนนี้ก็ก็ขาดไม่ได้
ๆ เออ
อยากให้ลืมคำว่าไทบ้านเดอะซีรีส์แล้วก็มาทิ้งมานอกออกจักรวาลทำยังไงยากไหมคะ
ส่วนตัวแล้วไม่ยากครับ เพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ถ้า
ค่ะ
อันนี้ผมจะแตกต่างกับดงเด้งอย่างหนึ่งคือคนจะจำเขาได้เยอะมาก
ครับ
อือหือ
เออ
แต่เขาจำผมไม่ค่อยได้
โอ้โห
เลยเป็นพระบ้าง ผมสั้นบ้าง
ค่ะ
อะไรบ้างอย่างเงี้ย คือคือบางครั้งกลับไปบ้านแม่ผมก็ถามว่าเอ้ยลูกใครวะอย่างเงี้ยคือแม่ผมก็ถามก่อน
ค่ะ บางทีก็ลืมหน้า
ก็ได้บางบางครั้งแม่ผมก็ลืมลืมผมด้วย
ค่ะ
ใช่เป็นเป็นผมจะแตกต่างกับเขาซึ่งซึ่งของผมนี่จะจะไม่ยากเลยตรงนี้
อะเพราะอะไร
แต่จะยากใช่แต่จะยากตรงที่คือเขาให้ผมเจ็บตัวเยอะมาก
ค่ะเพราะ
เช่น เช่น
คือต้องรอดูในหนังครับถ้าคือถ้าใครเคยทำงานเกี่ยวกับพวกนี้เขาจะรู้ว่ามันไม่มี take เดียว
เออ
อ๋อ
การถ่ายทีละ take ทีละ take มันไม่มี take เดียวครับ
แสดงว่าต้องเจ็บหลาย ๆ ครั้ง
ใช่ครับถ้าโดนตบครั้งหนึ่งแล้วเขาไม่ชอบ
ค่ะ
มีบางวันผมโดนตบไปเกือบสองร้อยครั้ง
แต่ดูผู้กำกับผู้กำกับในแววตาผู้กำกับคือมีความ
สองร้อย
มีความสะใจเล็กๆ
เขาควรไปพบแพทย์
โอ๊ยเดี๋ยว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 พวก
เขามีความสุขในการที่ผมโดนกระทำ
เขาควร
อ๋อ
เขาควรไปพบแพทย์
ค่ะ
ครับ แต่ว่านี่ต้องรอดูครับ มันจะมีฉากหนึ่งที่ผมโดนรถชน
ค่ะ เออ อ้าวยังไงอีก
ก็ save อยู่
save
เสียงอยู่ยังไง
save หน้า
save ยังไง
เขาเอาหมอนสองใบไปใส่หน้ารถยนต์
ค่ะ
แล้วให้รถคันนั้นขับชนผม
อ้าว
ด้วยความเร็ว 20 คุณพระช่วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงครับ
ค่ะ ค่ะทำไมคะทำไม
แล้วไง
ผมไม่ผมไม่ตาย
เหรอ
ผมไม่ตาย
เหรอ
คนที่ลุกเลย
ผมโดนชนอยู่ 39 ครั้งครับ
สามสิบเก้าครั้ง
มีครั้งหนึ่งที่มันบอกว่าไม่สะใจ กูขอเอาหมวกออกได้ไหม
ค่ะ อ้าว
ใช่ ถามเถอะ ถามผมเถอะ ผมเลยบอกว่าโน่เอางี้
ค่ะ
เอาค่าตัวกูไปครึ่งหนึ่งไปจ้างสตันท์แมนซะ
ทำไม
ทำไมต้องให้คุณทำแบบนี้อะไรวะเดี๋ยวต้องรอดูครับต้องรอดูสนุกมากครับ
ค่ะ
สนุกจริงๆครับ อยากให้ดูครับ
ผมอยากเห็นฉากนี้แล้วว่าอยากเห็นฉากนี้
ต้องดูครับรีรีเป็นฉากนี้เลยนะครับ
อ่ะยัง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 ดิฉันดิฉันอยากเห็นในฉากตบอ่ะในสอง
ครับอยากให้ดู
ไม่
ร้อยครั้งอ่ะคุณ
พี่ปอดู
มันยากตรงไหน
นี่แค่ฟังนักแสดงเล่าเรายังยังอยากจะไปชมแล้วสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เอางี้ดีกว่า
ค่ะ
ให้ตัวแทนนักแสดงหนึ่งคนฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยที่เราจะได้ชมกันในรอบสื่อมวลชนวันนี้
อ่ะ
ฝากครับฝากพี่โน่ไปพบแพทย์ด้วยอะไรแรก
ว้าว
ฝากให้ฝากหนัง
อันนั้นผู้กำกับค่ะ
ฝากหนังหน่อย
ครับฮะอ๋อไม่ใช่เรื่องของผม
ว้าว
ขอโทษขอโทษขอโทษเขาทะเลาะกันเรื่องบัตรครับอ๋อเขาทะเลาะกันเรื่องบัตร
อ๋อไม่ใช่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 
อ่าฝากด้วยกันนะครับ ผมก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับ ตอนเนี้ยหนังยังไม่ฉายนะครับอย่าไม่ต้องไม่ต้องคาดหวังอะไรมากเลย
ค่ะ ทำไม
มันเป็นภาพยนตร์ที่คือพวกเราเชื่อเชื่อกันเสมอนะครับ ตั้งแต่เอ่อพี่ศักดิ์สอนพวกเราแล้วตั้งแต่การทำงานไทบ้านคือว่า
ค่ะ
ถ้าเราทำด้วยความสุขจริง ๆ พวกเราเชื่อว่าคนดูน่ะจะได้รับความสุขเหมือนที่เราทำครับ มันมันเป็นสิ่งหนึ่งที่พวกผมเรียนรู้ก็คือความจริงใจ สิ่งหนึ่งครับภาพยนตร์เรื่องนี้พวกเราตั้งใจทำกันมาก เพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของพี่โน่ด้วย แล้วก็เป็นเรื่องแรกของพวกผมทั้งสามคนด้วยที่เอ่อพลิกออกมาจากไทบ้านเดอะซีรีส์
ค่ะ ค่ะ
ครับ แล้วก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของสองคนด้วย
ค่ะ
ครับฝากด้วยแล้วกันครับ ฝากผมกลับบ้านด้วยครับ ผมยังไม่มีค่าผมยังไม่มีค่ารถเลยครับขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ครับ
ค่ะ
อ่ะให้นางเอกเราฝากหน่อยนางเอกน้องใหม่ของเรา ฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยครับ
ค่ะก็ขอฝากภาพยนตร์รักหนูมั้ยนะคะ เอ่อพี่ๆทีมงานทุกคนทำเต็มที่มากค่ะอย่างพี่โน่เนี่ยก็คือรักหนังเรื่องนี้มากจนถึงขั้นไปแบบไปสักเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
หรอ
สคริปต์เดิมมาเนี่ย
เออไม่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 
ก็บางก็บาง
ค่ะ
ค่ะก็คือพี่ๆทีมงานทุกคนน่ารักแล้วก็ทำงานเต็มที่มากแล้วพี่ๆนักแสดงทุกคนนะคะก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะก็ขอฝากหนังด้วยนะคะ
นี
อ่าเอาสุดท้ายสุดท้ายไปที่ผู้กำกับหน่อยโน่ครับฝาก
่ ออนแล้วนะคะ เป็นผู้กำกับ ค่ะ
ครับ
หนังเรื่องนี้กับคุณผู้ชมหน่อยครับ
ก็อย่างที่ต้าว่าครับไม่อยากให้คาดหวังครับใช่ครับอยากให้หนังมันพาเราไปตามสถานการณ์ที่มันควรเป็นมากกว่า
ค่ะ
แล้วก็อย่างน้อยนะครับผมเชื่อว่าถ้าสักคนหนึ่งที่แบบอินจริงๆอ่ะคุณน่าจะมีคำถามที่กลับบ้านได้ว่าเอ้ยเราจะเลือกอะไรกันแน่ระหว่างความรู้สึกกับความถูกต้อง
ค่ะ
ใช่
เดี๋ยวประทานโทษนะคะพล็อตเรื่องอีกหนึ่งอย่าง อยากจะถามจังเลย แรงบันดาลใจอย่างที่บอก เป็นพล็อตเรื่องที่สร้างขึ้นมาเองเอ่อด้วยกันมโนหรือว่าเอ่อมีเขาโครงจากอะไร
จริงๆมันมันมันเกิดจากเราคุยกันเล่นๆก่อน
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยแต่จริงๆมันมีเคสกรณีนี้จริงๆมันคือมันมันมี based on true story จริงๆครับ
อ๋
น่ะ
ที่ที่ที่
อ
เรื่องจริงเอาเอามา
ใช่ครับที่ที่ที่เล่าเรื่องประมาณนี้ใช่ครับแต่แค่แบบเขาโครงมากกว่า
ครับ
เขาโครง
ใช่ครับ
อ่าอิงจากเรื่องจริงเข้ามาผสมผสานให้กลายเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้
ใช่ครับ
ใช่งั้นต้องรอติดตามแล้วแหละว่า
ใช่ครับ
อยากดูแล้วค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้จะสนุกสนานแค่ไหน เพราะว่าจริงๆ
ค่ะ
แล้วเราฟังแค่ชื่อครับ ต้องบอกว่าเราพูดแค่ว่ารักหนูไหมทุกคนก็ยิ้มแล้ว เพราะฉะนั้นภาพยนตร์เรื่องนี้ผมว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่งดงามจากเซิร์ฟโปรดักชั่นปรบมือให้ผู้กำกับและนักแสดงของเราด้วยครับ
ค่ะ